ช่วงนี้เขาให้ไม่มีเก้าอี้เหรอคะ ให้ยืนใช่ไหมให้ยืน <laughs> เอาออกค่ะเอาออกค่ะ ช่วงนี้เขาคงคิดว่าเราโม้เก่งหรือเปล่าเนาะช่วง เล่าประสบการณ์แล้วกันเล่าประสบการณ์ จริง ๆ แล้วอะค่ะ แนะนำอีกทีหนึ่งชื่อบุภาไวยเจริญนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรสวนนอกนะคะ กลุ่มเราอะค่ะตั้งอยู่ตำบลบางยี่รงอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ พื้นที่อะค่ะพื้นที่เราอยู่ในเขตรับผิดชอบของเทศบาลตำบลบางยี่รง เราไม่ได้เป็นอบตแล้วนะคะ เราเป็นเทศบาล <laughs> เราเป็นเทศบาลค่ะ พื้นที่ที่ตั้งอยู่อะค่ะที่ตั้งกลุ่มอะค่ะ มีพื้นที่จำนวน 11 ไร่นะคะ เราจะปลูกมะพร้าวเขาเรียกมะพร้าวผลแก่เนาะ ที่ใต้เขาเรียกว่าอะไรคะ ผลแก่มะพร้าวห้าว มะพร้าวผลแก่เนาะเขาเรียกมะพร้าวแต่เราไม่ได้ปลูกมะพร้าวอย่างเดียวค่ะ เราปลูกพืชผสมผสาน สังเกตสำเนียงหนูนะหนูจริง ๆ แล้วอะเป็นคนนครศรีธรรมราช แต่หนู คนนครศรีธรรมราชอะเสียดุลการค้าให้กับคนสมุทรสงคราม <laughs> เนาะก็เลยไปอยู่จังหวัดสมุทรสงคราม ก็เลยถ้าพูดน้อยๆค่ะ ถ้าพูดน้อยๆปกติ แต่ถ้าเดี๋ยวจะฟังไปเรื่อยๆ ทองแดงหนูจะหล่นเต็มเลยอะ เต็มเวทีเดี๋ยวจะมี นะคะ เราจะปลูกพืชผสมผสานค่ะ เรามีอะไรบ้าง เรามีกล้วย กล้วยน้ำว้า เรามีลิ้นจี่พันค่อมที่เห็นเมื่อกี้ค่ะ ลิ้นจี่พันค่อมดังไหมเคยได้ยินใช่ไหมคะ ลิ้นจี่พันค่อมเราปลูกเยอะ แล้วก็เรามีอะไรอีกอะมะม่วงเราก็มีทุเรียนเราก็มีมังคุดเราก็มีเห็นไหมเรามีเยอะในสวนนะคะ เขาเรียกว่าชาวสวนเนาะเขาจะปลูกพืชผสมผสาน ไม่ปลูกพืชเชิงเดี่ยว บางสวนก็มีมะพร้าวน้ำหอมเนาะเขาเรียกมะพร้าวน้ำหอม ตรงนั้นนะคะ เราจะปลูกงี้ เดี๋ยวจะเล่าก่อนว่าทำไมถึงได้มาตั้งกลุ่ม จริง ๆ แล้วอะตัวเองเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชที่บอกอะค่ะ เรียนจบมาไปเรียนป.ตรีค่ะ เราเรียนป.ตรีมาเรียนที่กรุงเทพ จากบ้านนอกมาสาวเมืองกรุงนะคะ มาเรียนที่กรุงเทพมาเรียนจบใช้ชีวิต มีครอบครัวใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเลยค่ะ ประมาณ 20 ปี เดี๋ยวนุ้ยคำนวณอายุนะ หนูเรียนจบ 24 หนูมีรางวัลให้ด้วยนะ ถ้าใครบอกอายุถูก ฟังให้จบนะคะ ต้องฟังให้จบ เรียนจบตอน 24 ปี มาอยู่กรุงเทพอีก 20 ปี ใช้ชีวิตค่ะ เช้าขึ้นมาก็ไปทำงาน เย็นก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรามีจุดพลิกเขาเรียกจุดพลิกเนาะ ต้องกลับมาอยู่บ้านแล้ว อยู่บ้านนี้ไม่ใช่นครศรีธรรมราชนะคะ มาบ้านที่จังหวัดสมุทรสงคราม คือพ่อสามีเสียชีวิต แต่เราอะแม่เขาอยู่คนเดียว เราก็จำเป็นที่ว่าต้องมาอยู่เป็นเพื่อนแม่ไง ก็เลยลาออกค่ะลาออกเลยต้นปี 2555 จำได้ค่ะ 2500 พาลูกลาออกมาหมดเลยไปอยู่บ้าน กะว่าไปอยู่เป็นเพื่อนแม่จริงๆเพราะที่บ้านนะคะเรามีมะพร้าวอ่ะประมาณ40ไร่นะเราปลูกมะพร้าวเนาะ40ไร่ เราต้องกลับไปอยู่กับแม่นี่แหละไปเป็นชาวเกาะแน่ๆคือไปเกาะแม่กินนี่แหละค่ะ เราก็คือ ลงมาต้นปี 2555 ปรากฏว่าอยู่ได้ไม่กี่เดือนค่ะเกิดปัญหาอีกปัญหาอะไรรู้ไหมคะคนใต้ต้องรู้ มะพร้าวราคาถูกค่ะ ถูกมากๆยุคนั้นลูกละ3บาทเนาะ จากลูกละ15บาทเหลือลูก3บาทคิดดูลองคำนวณดูค่ะ40ไร่ได้เขาเรียกต่อรอบ 3-4 พันลูกนะ แต่พอมะพร้าวลูกละ3บาทอ่ะโห4ชีวิตกลับมาบ้านมาอยู่กับแม่แม่คงคิดนะ จะมาเป็นภาระฉันหรือเปล่าใช่ไหมแต่แม่คงไม่พูดไงคงคิดในใจไงแต่เราคิดเองโอ้พี่ไม่ไหวรายรับกับค่าใช้จ่ายมันสวนทางกันไงแล้วมันสวนทางแล้วทำยังไงล่ะพอมันสวนทางกันแล้วว่า ช่วงนั้นนะคะเขาเรียกว่ารัฐบาลช่วยยังไง ถ้าทุกคนทราบเนาะรัฐบาลช่วยในเรื่องของ รับซื้อมะพร้าวแห้งจำได้ไหมคะรับซื้อมะพร้าวแห้งในราคาละกิโลละ11บาท11บาทนะแต่วิถีชีวิตบ้านเราไม่ใช่ไงวิถีชีวิตบ้านเราอ่ะคือขายเป็นลูกไง หล่นมาขายเป็นลูกแต่นี่คือพอหล่นมาเราต้องผ่าตากแห้งเอาไปขาย เราทำไม่ได้ไงเราทำไม่ได้แต่ยุคนั้นน่ะรัฐบาลเขาช่วยแต่ว่าเขาจะช่วยทุกคนต้องไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรก่อน เราก็ไปเช็คเพราะแม่จำไม่ได้ว่าขึ้นทะเบียนหรือยังเราก็ไปเช็คที่สำนักงานเกษตร พอเราไปอะค่ะไปเจอพี่คนหนึ่งก็บอกยุคนั้นนะคะเขาเจอพี่คนหนึ่งก็บอกว่า เราพอเราเช็คแล้วอะค่ะเขาบอกว่าเอ้ยพอดีเลยจังหวัดอะเขาจะพาไปดูงานนะ ที่จังหวัดชลบุรี เขายิ่งกว่าจังหวัดสมุทรสงครามอีก เขาเจอปัญหาอะไรรู้ไหมเขาเจอปัญหาแมงดำหนามอะค่ะ กินยอดมะพร้าวอะเสียหายเป็นพันๆไร่เลย แล้วเขาฟื้นมาได้ยังไงเกษตรกรเขาก็ฟื้นมาได้ยังไงเราก็ไปแบบเพราะว่ายังไม่รู้จักใครเลยไม่รู้จักใครทั้งนั้นเพราะเพิ่งกลับบ้านไงแต่เราก็ตกลงไปเนาะไปกัน2คนสามีภรรยาค่ะได้ไปที่จังหวัดชลบุรี ก็ไปค่ะไปเห็นนะคะก็ไปเห็นคือวิธีการกำจัดด้วงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สอนเหมือนหลักเกษตรนะคะเขาสอนหมดแต่เราอะไปเห็นที่เขาแปรรูป ไปแปรรูปเรารู้ว่าแค่มะพร้าวมันทำขนมหวานได้ถูกไหมทำขนมหวานได้ทำของคาวได้ถูกไหมแต่เราไปปิ๊งอยู่กลุ่มนึงเขาตั้งกลุ่มมา20คน ไปปิ๊งเขาทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นปี 2555 พี่ลองคิดดู น้ำมันสกัดเย็นยุคนั้นลิตรละเท่าไหร่ทราบไหมคะ ทราบไหม 1,500 บาท ยุคนั้นนะ 1,500 บาท เราพอเห็นโหตาลุกวาวความที่ว่าเราเห็นเขาบอกว่ามะพร้าวของเขาเราพอเขามาอธิบายใช่ไหมพอรู้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นปิ๊งเลยมะพร้าวบ้านเราเยอะฉันต้องทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นขายด้วย ก็เลยได้ถามพี่เขาได้มาเหมือนมาบรรยายอย่างเงี้ย เราก็นั่งฟังเราก็จดใหญ่เลยวิธีการทำ1 2 3 4 5วิธีการทำแบบภูมิปัญญานะพี่ก็บอกแบบภูมิปัญญานะ1 2 3เราก็จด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 มาใหญ่เลยอุ้ยเหลือเวลา2 นาทีเองเหรอยังไม่ถึง1ใน <laughs> ย่อๆใช่ไหมยังเราก็จดมาใหญ่เราก็ทำปรากฏเรากลับมาเดี๋ยวสปีดให้เลยกลับมานะกลับมาทำไม่ได้ค่ะยังไงก็ทำไม่ได้อ้าวแล้วถ้าทำไม่ได้ทำไงอ่ะทีนี้เปิด Google ใหญ่เลยเปิด Google ดูว่าวิธีทำยังไง ดูทุกวิธีที่ใน Google มีคือแขวนไว้ให้หยดติ๋ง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 ก็ทำแล้วนะ หมักไว้36 ชั่วโมงก็ทำนะ หมักไว้ในกล่องโฟมก็ทำนะแต่ไม่ได้ผลสักวิธีเดียวเราไม่รู้ว่าเขามีเคล็ดลับอะไรเนาะแต่ปรากฏว่าช่วงนั้นเราไปอบรมกับเกษตรบ่อยไปเจอป้าคนหนึ่งก็ชื่อป้านาตยากลิ่นอภัยอยู่คนละตำบลกัน เขามาถึง ลูกลูกหนูหนูสนใจซื้อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไหม ป้าก็ถือขวดขนาดนี้เลย100 ml สนใจไหมป้าทำขายเอง ป้าไม่มีอะไรเลยเราปิ๊งเลยเพราะเราหาวิธีมาตั้งนานแล้วป้าทำขายแสดงว่าป้าต้องมีวิธีที่ดีเราก็เหมือนแบบไปนั่งใกล้ป้าบอกป้าจ๋าป้าจ๋าหนูอะ มะพร้าวเยอะเลยที่บ้านอะหนูอยากได้สูตรเนี้ย ป้าบอกหนูได้ไหม ป้าใจดีมากประทับใจมากจนถึงทุกวันนี้ป้าบอกว่าได้เลยลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันอีก1 วัน ป้าจะจดสูตรมาให้ป้าพูดอย่างนี้นะป้าจะจดสูตรมาให้ รุ่งขึ้นเจอป้า พร้อมด้วยกระดาษป้ายื่นให้หนึ่งหน้ากระดาษวิธีการทำ1 2 3 4 5เดี๋ยววิธีการทำนี้ใครอยากทราบนะเดี๋ยวหลังไมค์นะคะเดี๋ยวบอกให้นะ ป้าเขียนมาพร้อมเบอร์โทร เรากลับมาถึงบ้านใช่ไหม เกณฑ์ลูกเกณฑ์สามีเลยค่ะขูดมะพร้าวตามวิธีของป้า ป้าบอกไม่ต้องใช้ต้องใช้อุปกรณ์เลยลูกมีกระต่ายตัวเดียว ป้าทำแบบนี้ขายมาทุกถึงทุกวันนี้ บ้านเราโชคดีหน่อยเรามีกระต่าย4 ตัว พอดีเลยลูก2 คนสามี1เรา1 4 คนพอดีขูดกันใหญ่เลยค่ะขูดก็เลยทำวิธีแบบวิธีธรรมชาติเนาะเขาเรียกแบบภูมิปัญญานะครั้งเดียวได้เหลือเชื่อไหม ทำได้ครั้งเดียวเลยค่ะกลิ่นคุณภาพได้ด้วย แล้วเราก็ทำไงเราก็ทดลองทำเราทำวิธีของป้าเราทำหลายๆรอบเลยหมดเวลา เอาใครอยากฟังอีกตบมือค่ะอยากฟังตบมือค่ะเห็นไหมทุกคนอยากฟังทุกคนอยากฟัง <laughs> อยากฟังตอนจบ บอกเราทำได้เลยถูกไหมพอเราบอกให้ป้าพอทำได้เราไปถามป้าป้าบอกลูกทำขายเลยทำขายเห็นไหมป้าใจดีมากป้าไม่กลัวว่าเราจะเป็นคู่แข่งทำขายเลยลูกทำขายเลยเราก็ได้ทำขายแต่เราก็ยังไม่รู้จักใครไงเราก็เลยทำทดลองทำไงมีเต็มบ้านเลยทีนี้เอาของเต็มบ้านจะไปไหนไม่รู้จักใครมาบ้านแจกค่ะแจกเพื่อนแม่ เพื่อนแม่เขาใช้แล้วก็ชอบเขาก็เลยขอซื้อพอขอซื้อและยุคช่วงนั้นนะคะเกษตรเขาช่วยเขาเรียกเกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวมะพร้าวอ่ะเขาเปิดมหกรรมมะพร้าวให้ไปออกบูธ เราก็อยากไปออกบูธแต่พี่ที่เกษตรบอกว่าจะออกบูธได้เราต้อง เป็นกลุ่มก่อน เราก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาเมื่อวันที่3 ธันวาคม 2555 เราตั้งกลุ่มขึ้นมานะคะแต่พอปี 2556 อ่ะ เขาให้เราไปออกบูธตอนแรกเราก็กล้ากลัวๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม ทั้งชีวิตอะเราทำงานออฟฟิศไงทำงานบริษัทไงแต่ไม่เคยขายของแต่มีความรู้สึกว่าการขายของเป็นอะไรที่น่าอายมาก ไม่กล้าขาย แต่ตอนนี้ถึงไหนถึงกันค่ะไปหมด เราก็เลยตกลงไปขายจำได้ครับเมื่อต้นปี 2556 ไปขายแค่น้ำมันตัวเดียวนะ วันแรกไป3วันวันแรกขายได้ 1,600 บาท <laughs> วันละ 1,600 บาทโอ้ยรีบจังเลยเวลา 1,600 บาทประมาณ 1,600 บาท 1,800 บาทขายได้ค่ะจนมีความรู้สึกเรากล้าขึ้น ยุคนั้นนะคะแต่ที่บ้านนะคะเรารับหนังสือพิมพ์ย่อๆเลยนะเรารับหนังสือพิมพ์เดลินิวไงเราไปเจอคอลัมน์หนึ่งของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเขารับผู้ประกอบการรุ่นใหม่เกี่ยวกับเครื่องสำอางและสุขภาพ เราก็เลยได้สมัครเข้าไปเรียนที่กรมส่งเสริมเป็นระยะเวลา5 เดือนเช้าขึ้นมาก็ไปกรุงเทพเย็นขึ้นมาก็กลับสมุทรสงครามเป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะจนเรียนจบมาแล้วเราก็มาเอาน้ำมันมะพร้าวอะค่ะ มาต่อยอดเราได้ถามอาจารย์ด้วยเนาะมาต่อยอดเป็นเครื่องสำอางเป็นเครื่องสำอางเป็นโลชั่นบำรุงผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ช่วงนั้นน่ะถามว่าเราตั้งกลุ่มมีอะไรส่วนร่วมกับเราไหมยัง เพราะว่าเรายังพัฒนาไม่ เขาเรียกว่าเรายังหาความรู้ไง เราก็เอาความรู้ตัวนั้นนะคะ มาพัฒนาเป็นตัวเรื่องของโลชั่นบำรุงผิวเรื่องของบำรุงผมเรื่องของลิปบาล์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมดเวลายังคะ หมดนานแล้วใช่ไหมคะ แล้วจะให้พูดอะไรต่อทั้งนั้นนะ <laughs> ไม่ค่ะจริงๆแล้วคืออยากให้เป็นแรงบันดาลใจการตั้งกลุ่มอะค่ะจริงๆมันไม่ได้ง่ายทุกคนน่าจะทราบว่าการตั้งกลุ่มอะคนเยอะจริงแต่ความคิดไม่เหมือนกันแต่คติของตัวเองที่ตัวเองลองมาแล้วนะคะคือจะเดินก่อนสมาชิก เสมอ1ก้าวจะเดินก่อนนี่หมายถึงว่าเราจะไปหาความรู้เราจะเดินนำหน้าสมาชิกก่อนสมาชิกค่อยเดินตามหลังแต่เมื่อไหร่สมาชิกค่ะเดินไปพร้อมกับเราเขาจะดึงเราไว้ เขาจะดึงเราไว้เราก็เดินไปข้างหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้เราก็ถือคติที่เราทำมาค่ะเราอะเดินก่อนเสมอ เราจะทดลองทำให้ก่อนเสมอนะคะแต่จริงๆแล้วว่าอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะว่าให้คิดตั้งเป้าหมายไว้ ตั้งให้ไกลเลยค่ะตั้งไว้แต่คิดให้ไกลนะคะแต่ว่าต้องเดินทีละก้าวเท่านั้นแล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะแต่จริงๆมีเนื้อหาเยอะกว่านี้นะเสียดายมากเลยเวลาน้อย
ขอบคุณ ครับขอบคุณมากครับ
เนาะ ค่ะ
เนื้อหายังเหลือเยอะครับเพื่อนเครือข่ายร่วมสร้างครับแต่ด้วยจำกัดด้วยเงื่อนของเวลา
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับเรายังมีเวลาที่จะร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับหลังไมค์ก็สามารถที่พูดคุยได้
ค่ะ
นะครับฝากเบอร์โทรได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ที่เบอร์โทรนะคะ 0818234229 หรือว่าไปติดตามในเพจคุณบุภามีผ้ามัดย้อมค่ะมันจะมีกิจกรรมอยู่ในนั้นทั้งหมดนะคะหรือว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรสวนนอกก็ได้นะคะติดตามอยู่ในนั้นนะคะถ้าใครสนใจเดี๋ยววันที่ 25 26 27 กรกฎาคมค่ะเราเปิดงานในสวนนะคะ ทุกคนสามารถนั่งเครื่องบินถ้าอยู่นครนั่งเครื่องบินมาลงที่สมุทรสงครามไปเที่ยวงานในสวนแล้วค่อยกลับนครศรีธรรมราชนะคะเชิญชวนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบ